ยับ ยับ ยับสบาย
ไป
ยับให้แรง
ไปไป
ถ้าที่มา
ไปอ่ะ
ถ้าเรายับเขา
ไปอ่ะ
ก็เดินเข้ามาใหม่
ไปไปอ่ะเร็ว
เดินเข้ามาเดินเดิน
เร็วไปฟูเร็ว
ก็เดินมาใหม่แต่ถ้ายับ
ฮะ
เข้าใจไหม
ทำด้วยพี่ช่วยทำด้วยลูกอ่าอ่านั่นแหละ
ไป ยับ
ปึ๊กเย็บไหนมันเย็บ
ยับยับหมัดหน้าหมัดหน้า
หมัดหน้า
ใช่
เย็บถอยไปจากหลังไป
กระตุกกระตุกกล้ามกล้ามเนื้อกับลมหายใจกระตุกพร้อมกัน ถ้าถ้าอั้น อั้นไม่ได้
วิ่งวิ่งวิ่งไปเอาไป
อะไร
เอาไปเอาไปเอาไปลงที่เก่าไหมเร็ว
ดี
ออกแรงมาเลย
ไป
เอาไปเอาไปลงที่เห็นไหมตรงนี้ทุกครั้งเลยตรงนี้
ยับแรงๆยับแรงๆไปนู่นนี่
ลงที่มันผลแล้วเห็นแล้วอ่าไป
ดี
เออ
ดี
โอ้ยเร่ง
ไอ้ตัวนี้เป็นจริงด้วยไหม
ไปเอา ไปอ่าไปอาไปอ่า
โอ้อย่างนี้ได้
ไปอาไปอาไปอ่า
มันต้องอย่างนี้ดิ
อาไป อาไปอาไปอ่าไปอาไปเอา
ดี เห็นไหม
อาไปเบาตัวยังเบาไป อ่า
แรง
เอาเลยเอาเลย อ่า
ดีที่โครงที่โครง ที่โครงดี
อ่าเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไป มานะ มา ดี
อาไปอาไปไป
ไอ้ไอ้มือข้างเนี้ย
อาไปดีไปอ่าไป
ต่อยเสร็จเอากลับมา
อาไปอาไปเลยเลย อาไปอาไปลงทีแล้วไม่เอาไม่
ดี ยับ
ขึ้นไปปึ๊ก
ดี
อาไปอาไปไปอ่าลงทีเดิมนะ มือรวยมือรวยไปอาไปอาไปอ่า อ่าดูอ่านั่นแหละ ไป
ไป
อาไปไปอาไปเอ้ยจะไม่ได้เหรอ
ยับ ยับไปแรงอีก
จะไม่ได้เหรอเดี๋ยวดูป้าไปบอกลงป้าไปป้าไป
เดี๋ยว ดี
ป้าไป
ไปยับ
ไป ป้าไปดี ดี
โรตีเดี๋ยวป๊าป๊าเหยียบเอานะลูก
ดี
โอเค
ไปดี
ขอยับขอยับ